กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ คุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยทิดแดงคนไข้คือเก่าเหมือนเดิมนำเอาข้อมูลแนวทาง ข่าวคราวนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจ หลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา เฮากะเอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ซึ่งกันและกันนะครับพอกันคลิปนี้ขณะที่ทิดแดงกำลังเว้าอยู่นี่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีของวันที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ พี่น้องถามหาหลายหลายนะครับอาจารย์เพิ่นว่าไอ้ทิดแดงสุดนี้ สิพาเมียนคักๆเพิ่นว่าจังซี่นะครับพี่น้องครับหลังจาก งวดที่ผ่านมานี่กับ เป็นความยากลำบากเติบอยู่เนาะนะครับการสัญจรนี่ก็ได้ พี่น้องครับบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเด้อ แนวทางของอาจารย์สนองนะครับอาจารย์สนองผาหมออีแดงนี่แหละนะครับพี่น้องครับ แนวทางของ คนลำลูกกานะครับอีกสูตรหนึ่งของเพิ่น นะครับแนวทางจากคนมักคำนวณสกลนครนะครับเพิ่นแบ่งปันมานะครับพ่อเกษตรวิสัยนี่เป็นชุด ที่เพิ่นจับคู่ให้นะครับหลังจากคลิปก่อนให้พี่น้องเบิ่ง เด่นของเพิ่นเนาะนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อนะครับ เฮามาเริ่มต้นกันที่ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สนองผาหมออีแดงเนาะนะครับ ผาหมออีแดงนี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะนะครับถัดไปหันก็จึงเป็นจังหวัดอุบลซั่นเด้ สถานการณ์ทาง ช่องบกอำเภอน้ำยืนนี่ก็ บ่ทันปกติปานใดเลยพี่น้องนะครับเห็นข่าวเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นเราก็จักจังไดบุเออเฮ็ดจังนึงเพิ่นเว้าจังนึงจังซี่นะ ถอนมาก็ว่าบ่ได้ถอนเป็นการปรับกำลังซื่อๆอย่างประมาณนี้ล่ะนะครับ ในโซเชียลตอนนี้เห็นว่าโอ้ยเนาะพากันบูลลี่ว่าซั่นเด้นะครับต่างฝ่ายก็ต่างบูลลี่ซึ่งกันและกัน นะครับเอา อาจารย์สนองผาหมออีแดงเด่นแปดกับเก้านะครับทั้งเทิงนะครับเด่นแปดกับเก้า สามตัว ห้าแปดสาม เจ็ดแปดสามเก้าแปดสาม ห้าเจ็ดเก้าพี่น้องครับสามตัวเนาะสองตัวนี้เจ็ดสามแปดสาม เก้าสามกับเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ถัดลงมาทางลุมนะครับข้างล่างพี่น้องครับเด่นหาเด้อ หาเจ็ดหาแปดหาเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้ากับศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่โอ้ยมาแรงนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์ เพิ่นคำนวณได้ตรงกันนะครับก็ดีอยู่หรอกนะครับการคำนวณเลขได้ตรงกันหลายๆอาจารย์พร้อมกันนี่ครับ ก็มีนัยยะเติบอยู่ด้วยนะครับแสดงว่าเลขเหล่านั้นสิมาแรง นะครับส่วนว่าสิออกบ่ออกมาบ่มานี่ก็เฮาก็จังบรรลุกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ พี่น้องท่านใดผู้ใดมีแนวทางเลขเด็ดเลขดีเลขดัง บ่ว่าสิเป็นเลขสูตรเลขฝันเลขคำนวณ เลขซาเลขลือเลขใดมาแต่จังใดก็แล้วแต่เนาะ มีความปรารถนาดีประสงค์อยากให้พี่น้องท่านอื่นมีโชคมีหมาน ก็ สามารถแบ่งปันมาทางช่องตามติดชีวิตอีสานได้นะครับทิดแดงคนไข้ยินดีเป็นสื่อกลางเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลเหล่านั้นให้ท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนำกันต่อไป นะครับมองติดต่อทิดแดงกับอยู่มุมจอนี่เป็น คิว อาร์ Code ไลน์พี่น้องสามารถ เอาไลน์พี่น้องมาสแกนนะครับมันก็สิเห็นทิดแดงโหลดดอกนะครับ ก็สิเป็นเพื่อนกันโดยอัตโนมัติโหลดดอกเนาะทิดแดงก็สิกดรับทางพี่นำ นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุเฮ็ดบ่เป็นนี่ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อ นะครับเด็กน้อยซุมื้อนี่หัวซ้ำกำปั้นนี่มันก็โอ้ยมีแต่ผู้เก่งๆเด้ นะครับ ถัดมาเป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์คนลำลูกกาพี่น้องผมนะครับสูตรที่สองของเพิ่นเด้อ ก่อนหน้านั้นให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วใบหนึ่งนะครับสูตรแรกอันนี้เป็นสูตรที่สองที่เพิ่นแบ่งปันมาว่าซั่นเถาะ เนี่ยครับพี่น้องครับทั้งเทิงนะครับข้างบนเด่นห้ากับหกนะครับ สามตัวสองสองหก แปดห้าหก สองสี่หก และห้าสามหกนะครับ สองตัวพี่น้องก็ตัดเอาหลักสิบหลักหน่วยในหันละเนาะนะครับ แล้วก็ข้างล่างวิ่งสี่นะครับ สี่สอง สี่หนึ่งกับเจ็ดสองโอ้ทิดแดงลืมเว้นวรรคตัวเลขตัวนี้นะครับข้างล่างวิ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับจับคู่สี่สอง สี่หนึ่งกับเจ็ดสองพี่น้องผม อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของ อาจารย์คนลำลูกกาเนาะนะครับ ช่วงนี้ฝนงด ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะแถวบ้านทิดแดงก็ได้นะครับก็พอดีว่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็บ่ทันได้หว่านข้าวเนาะเป็นจังหวะให้เพิ่นได้หว่านข้าวนะครับ ก่อนหน้านั้นตั้งแต่หัวปีนี่โอ้ยฝนเล็งเด้ พี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นก็จมมาเพิ่นบ่เคยเห็นน้ำท่วมเดือนมิถุนาเนาะพี่น้องแถววารินชำราบแถวนี้ก็ได้นะครับ น้ำหลายวันเข้าบ่ได้ ผู้หว่านลงก่อนนี่ก็เสียกระปุกถิ่มซื่อๆแล้วพี่น้อง เบกเป่งน้ำบ่ตกเนาะจักสิว่าจังใด ให้กำลังใจนะครับพี่น้องผู้เฮ็ดไร่ใส่นาก็ได้เนาะ กระดูกสันหลังของชาติเด้ตะกี้เนาะซุมื้อนี้บ่แน่ใจว่าชาวนานี่ยังได้เป็นตำแหน่งเก่าบ่นะครับเป็นตำแหน่งกระดูกสันหลังของชาติคือเก่าบ่ซั่นเด้ ถัดมาเป็นคนมักคำนวณสกลนครนะครับเพิ่นแบ่งปันมาพี่น้องครับ ข้างบนเด่นเจ็ดนะครับหกสามเจ็ดห้าสามเจ็ด แปดสามเจ็ดเด้อนะครับ หลักหน่วยสามกับเจ็ดนะครับหลักร้อย แปดห้าหกนะครับแล้วก็สองตัวหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด นั่นคือข้างบนนะครับพี่น้องข้างล่างเด่นหานะครับห้าศูนย์ห้าแปดห้าห้าเลยก็ศูนย์ศูนย์เนาะนะครับมีทั้งโอ้นะครับอันนี้ก็เลขดังเนาะ นะครับทั้งห้าทั้งศูนย์ทั้งแปดนี่ละ โดยเฉพาะห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับห้าแปดแปดห้านี่ละ นะครับพี่น้องครับพิจารณาเด้อนะครับพี่น้องผม ผู้ลงคนเพิ่นว่าเลขดังจังสันจังสี่เพิ่นบ่มาดอกเพิ่นว่า มันก็บ่แน่นะครับพี่น้องครับมาได้มาบ่ได้นำกันเบิดนะครับเลขดังนี่ก็ได้เนาะ บางเทื่อดังคักๆนี่ก็มาก็มีเด้นะครับ โอ้ยข่อยว่ามันสิบ่มามันดังโพดเพิ่นว่า คันมันมักกับพิจารณาหยิบหาไว้นะครับพี่น้องครับ ถัดมาเป็นที่คุณพ่อเกษตรวิสัยเพิ่นจับคู่นะครับ ก่อนหน้านั้นในคลิป ก่อนหน้าที่ดังให้พี่น้องเบิ่งเด่นเพิ่นแล้วนะครับอันนี้เพิ่นจับคู่ให้เด้อ บนล่างพี่น้องนะครับสี่หก สี่เจ็ดอะไรก็สี่แปดนะครับ หกห้า เจ็ดห้ากับแปดห้าเด้อนะครับ อืมอยู่ในนี้ก็สิมีแปดห้าห้าแปดเนาะติดกระแสเลขดัง พี่น้องผมหกห้านี่ โอ้ห้าหกเนาะนะครับเลขฝันของ คุณแม่ลำปางฟันแม่นนะครับหกห้าห้าหกนี่ครับ คุณพ่อเกษตรวิสัยขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อ นะครับมื้อเช้านี้ทิดแดงคุยกับยายพรโนนดินแดงนะครับยายพรเพิ่นฟันให้แล้วได้พี่น้องโค้งสุดท้าย ฟันข้างบนเม็ดเดียวฟันข้างล่างเม็ดเดียวให้แล้วนะครับเดี๋ยวทิดแดงจังสิเอามาสู่พี่น้องเบิ่งในคลิปถัดๆไปเนาะนะครับโอ้ติโต พอเพิ่นมาฝันเน้นให้ย้ำให้อีกแล้วนะครับพี่น้อง เอาบัดที่นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เด้อเพิ่นแบ่งปันมาทั้งเบิดสี่ใบนะครับพี่น้องทิดแดงขออนุญาตเอาสู่พี่น้องเบิ่งเบิดสู่ใบเด้อนะครับรวมทั้งใบที่เป็นสูตรเพิ่นนำ เนี่ยครับใบนี้มีสูตรนำมีสถิติพร้อมพี่น้อง พี่น้องที่มีความสนใจในสูตรในสถิติพี่น้องแคปไว้เด้อนะครับเดี๋ยวทิดแดงสิขยายสู่เบิ่ง นี่นะครับ งวดนี้ข้างบนมีหกเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งพี่น้องครับ หกหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง วิ่งหนึ่งเด้อนะครับ สามตัวห้าหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งพี่น้องครับห้าหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง เน้นหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ หนักกว่าหกหนึ่งหนึ่งหกว่าสันต่อไปนะครับเด่นกว่าเน้นกว่าว่าสันต่อเนาะ อันนี้คือข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ทั้งสูตรแล้วก็ทั้งสถิตินำพี่น้อง ใบนี้เป็นข้างล่างเนาะนะครับมีห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แปดเจ็ดกับแปดศูนย์เดินนะครับห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แปดเจ็ด แปดศูนย์ ห้าเจ็ดกับห้าศูนย์นี่เด่น นะครับวิ่งห้านะครับ เด่นห้าเจ็ด เจ็ดห้านะครับร่องห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเด้อ สำหรับเลขข้างล่างเนาะของ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้สิให้เบิ่งใบเต็มนะครับใบเต็มที่อาจารย์เพิ่น เขียนให้เฉพาะตัวเลขนะครับบ่มีสูตร เนี่ยครับ ข้างบนวิ่งหนึ่งนะครับห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนะครับหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดพี่น้องครับ เน้นกะที่เพิ่นแรงเงาเหลืองๆนั่นแหละนะครับตัวเน้นข้างล่างวิ่งห้านะครับห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แปดเจ็ด แปดศูนย์ พี่น้องผมนะครับห้าเจ็ดกับห้าศูนย์นี่ เพิ่นเน้นนะครับโอ้มีแปดศูนย์พร้อมเนาะ หลักสิบเพิ่นหากับแปดอืมนะครับหลักสิบเพิ่นหากับแปดเพิ่นก็ บ่ได้จับใส่กันเนาะเพราะว่าหลักเดียวกันนะครับเจ็ดกับศูนย์เนี่ยเพิ่นก็บ่ได้จับใส่กันเอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องครับ ใบนี้ แล้วก็ใบเด็ดสุดนี่แม่นใบนี้เด้อนะครับ เพิ่นถล่มเจ้า วี ไอ พี นะครับสำหรับใบนี้ของเพิ่น นี่นะครับ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับชุบชุดถล่มเจ้า วี ไอ พี ข้างบนเด่นหนึ่งนะครับหาเจ็ดหนึ่งเด้อสามตัวสองตัวนี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่น้อง ข้างล่างเด่นหานะครับสองตัวนี่ เจ็ดหาหาเจ็ดพี่น้องผมนะครับนี่คือแขนแขนเพิ่นสรุปมาให้จังสี่ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ หนุ่มกาฬสินธุ์พี่น้องผม มักน้ำเพิ่นจังจวดจาดน้ำเพิ่นเด้อ มักบอกคือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันกะขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะ ก็เพราะว่าเป็นการทำนายตัวเลขคือว่านั่นละนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัล ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ